หอบหืดแรกๆนะมันเยอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วก็แบบหายใจติดขัดเออแล้วมันมีเสียงดังฮืดฮืดอะไรเงี้ยทานเบอร์หนึ่งดีขึ้นมาเยอะแล้ว
เบอร์หนึ่งสมุนไพร ภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
ชื่ออนงอ้นเต่าห้าสิบสามอันนี้เขาเรียกคลองหนองขุมอ่ะองครักษ์นครนายกเบาหวานไขมันหอบหืดแรกๆนะมันเยอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วก็แบบหายใจติดขัดเออแล้วมันมีเสียงดังฮืดฮืดอะไรเงี้ยเริ่มแรกเลยอ่ะก็หลายปีแล้ว มันก็หายใจไม่ค่อยออกอ่ะ มันจะตันแถวแถวคอเนี่ยมันก็ฮืดฮืดแล้วเวลาหายใจมันมีเสียงดังไงเป็นเบาหวานไงสองร้อยกว่าก็แบบคอแห้งหิวตะน้ำอะไรเงี้ยปัสสาวะบ่อยแผลผ่าตัดอันนี้แผลเพิ่งจะผ่าตัดเส้นเอ็นร้อยหวายขาดก็ไม่เฟอะไม่อะไรมันก็หายแห้งเนี่ย ตรงเนี้ยให้คุณเล็กสั่งให้ กล่องนึง แล้วก็เอาที่ครูอีก สองขวดกินเออมันก็ดีเหมือนกันตาเตอไม่ค่อยมัวไงแต่ก่อนตามัวมัวมองไม่ชัดหรอกมันปัสสาวะไม่ค่อยบ่อยกลางคืนน่ะตอนนี้มันก็ไม่มัวแล้ว มันก็ชัด เงี้ยมองไปเงี้ยก็ยังเห็นชัดเนาะแต่พอกินนี่ไปมันก็ดีขึ้นกว่าเก่าอ่ะให้ครูแล้วเขาสั่งเพราะว่านี่ไม่เก่งไง
อ่า
ไม่ค่อยเก่งในเรื่องโทรศัพท์โทรศัพท์สังเกตจากตานะสายตา
แล้ว อ่าฮะ
ถ้าน้ำตามันไม่ขึ้นตามก็จะไม่มัวถ้าน้ำตามันขึ้นเนี่ยรู้เลยตามก็จะมัวมองไม่ชัดเงี้ยตั้งแต่ผ่าขาเพราะว่าเดินไม่ได้เนี่ยเพิ่งจะเดินได้นี่แหละโอ้โหตอนแรกมันก็เฟอะเหมือนกันแผลมันไม่แห้งตรงเนี้ยเนี่ยมันก็ไม่แห้งก็แบบมีเป็นน้ำน้ำก็กินนี่ไปแล้วก็ค่อยๆยังชั่วมาไงค่อยแผลมันก็แห้งไม่ค่อยค่อยเข่ามันก็เป็นอยู่ก่อนแล้วก็มันก็ไม่ยังไม่ค่อยมีเสียงดังแล้วแต่ก่อนขยับเนี่ยดังก๊อกก๊อกอันนี้มันขยับมันก็ไม่ค่อยดังแล้วล่ะแล้วพอกินมันก็ดีเงินข่าวคือมันไม่ค่อยปวดไงแต่ค่อยชั่วแล้วทานเบอร์หนึ่งด้วยแล้วดีขึ้นมาเยอะแล้วไม่หอบไม่อะไร
ตาตาใส
ก็มาทำงานเนี่ยทุกวันไม่งั้นมาทำไม่ได้หรอกถ้าอยากให้เขาลองซื้อกินถ้ากินถูกอะเนาะ อันนี้ว่านี่ก็กินดีอะแหละเวลาหมดก็ครูก็บอกเขาสั่งมาเผื่อ ก็เอาที่เขาเพราะว่าขี้เกียจสั่งเองทานแล้วมันก็ดีอะยี่ห้ออื่นก็เคยแต่ก็กินแล้วก็หยุดกินแล้วก็หยุดเลิกใครอยากกินก็ลองให้เขาซื้อกินกันเนาะ